หนังสือพิมพ์ เว็บไซต์ข่าว ช่องข่าวต่างๆ เหนื่อยไหมพี่กับการไล่ล่าข่าว โน่นเลย บริการรายงานข่าว TV5 SMS News TV5 News Pack และบริการ TV5 Fan Club เพียงกดดอกจัน 336050 แล้วโทรออกชีวิตพี่ชิลกว่าเยอะ
ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่ประเทศอังกฤษดีกว่านะคะ ตอนนี้พิพิธภัณฑ์ค่ะ เขาเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งตัวใหม่ที่เป็นคู่รักซูเปอร์สตาร์จะเป็นยังไงเราไปชมกันค่ะ พิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซนะคะในกรุงลอนดอนของอังกฤษ ได้เผยโฉมหุ่นขี้ผึ้งตัวใหม่ค่ะของคู่รักขวัญใจชาวโลกเดวิดและวิกตอเรียเบคแฮมโดยนำมาแทนที่หุ่นขี้ผึ้งตัวเดิมของทั้งคู่ที่ปั้นขึ้นเมื่อปี 2557 ขณะเดียวกันช่างก็ยังได้เขียนรอยสักลงบนฝ่ามือของเบคแฮมรวมทั้งมีการเขียนริ้วรอยเล็กน้อยบนใบหน้าของทั้งคู่ทั้งนี้การเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งของคู่รักซูเปอร์สตาร์ก็ยังมีขึ้นในช่วงเวลาของการครบรอบแต่งงาน 15 ปีของทั้งคู่ด้วยค่ะ เพื่อให้เนียนนะคะก็เขาสร้างมาตั้งแต่ 2547 ก็เลยต้องมีการเขียนริ้วรอยเพื่อเอาให้สมจริงนั่นเองค่ะ
ค่ะจบจากข่าวต่างประเทศแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมข่าวกีฬากันบ้างค่ะช่วงนี้หลายคนก็นอนดึกตื่นเช้านะเตยเพราะว่าต้องดูการแข่งขันฟุตบอลโลกค่ะแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะนำภาพมาฝากไปชมภาพการแข่งขันฟุตบอลโลก2คู่เมื่อคืนนี้สวิตเซอร์แลนด์ได้มาอีกประตูค่ะกอคานอิลเลอร์เปิดบอลข้ามแนวฝรั่งเศสนะคะกรานิก้าซาก้ายิงตามน้ำก่อนที่ฝรั่งเศสจะชนะไป 5-2 ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมแน่นอนค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่เชียร์ทีมฝรั่งเศสด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็มีผลของคู่ฮอนดูรัสกับเอกวาดอร์นะคะซึ่งกำลังแข่งขันกันอยู่ในขณะนี้ค่ะหมดครึ่งแรกนะคะเอกวาดอร์กับฮอนดูรัสเสมอกันอยู่0-0 ส่วนคืนนี้ต่อเนื่องจนถึงเช้าก็มีอีก3คู่นะแตง 23 นาฬิกาเนี่ยอาร์เจนตินาพบอิหร่าน 2 นาฬิกาเยอรมนีพบกานาแล้วก็ 5 นาฬิกาไนจีเรียพบบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานั่นเองค่ะ
ค่ะมีข่าวล่าสุดมานะคะเขาบอกว่าเอกวาดอร์ตอนนี้เนี่ยนำไป2-1แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อไปค่ะ
ค่ะหมดเวลาสำหรับคุยข่าวเช้าวันหยุดแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวได้อีกครั้งในเวทีข่าวสุดสัปดาห์เวลา 11:45 น.วันนี้เราสองคนและทีมข่าวขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ